สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ รายการเม้ามอยประกันกับเพจเด็กจบโทขายประกันนะคะ ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกันดีกว่า สวัสดีค่ะมัวนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะ
ค่ะพี่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ พี่หนึ่งโมก็มีคำถามจากทางบ้านมาอีกแล้ว
อืม
ว่า FAX CLAIM คืออะไร เพราะเวลาที่แบบ มือประกันสุขภาพเนาะก็เวลาจะแบบ คำโปรยคำโฆษณาก็จะแบบสามารถใช้ FAX CLAIM ได้อะไรอย่างนี้
อืมเคลมได้เลยอืม
เรามารู้จักแล้ว FAX CLAIM มันดูเป็นสวัสดิการที่แบบอะไรอ่ะมันเป็นผลประโยชน์ของลูกค้ามันคืออะไรอ่ะ
โอเค FAX CLAIM นะคะก็คือเป็นบริการ
พี่หนึ่งเป็นนะพี่หนึ่งมันของพี่หนึ่งเป็นหน้าเล็กอะไอของพี่หนึ่งเป็นหน้าใหญ่แต่คำว่า FAX CLAIM เป็นหน้าเล็กอะ
ได้ไหม
เดี๋ยวโมแคป แต่พี่หนึ่งของพี่หนึ่งอาจเป็นหน้าใหญ่ใช่ไหมคะ
ของพี่ปกติใช่
โอเคงั้นเอาตามพี่หนึ่งค่ะ
โอเคก็คือ FAX CLAIM นะคะก็คือเป็นบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เอาประกัน ที่จะต้อง จ่ายเงินโดยไม่ต้องสำรองจ่ายไปก่อนก็คือเหมือนนอนโรงพยาบาลแล้วมีคนมาจ่ายเงินให้เราเพราะเรามีประกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราเข้ารับการรักษาตัวไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยในหรือกรณี
ค่ะ
day case day case หมายถึงว่าไม่นอนโรงพยาบาลไปทำอะไรบางอย่างภายในวันเดียว ในบางแบบนะคะก็คือมันเคลมได้เลย
ค่ะ ใช่อ่ะ
โดยการเจ็บป่วยที่เคลมได้นั้นน่ะก็คือภายใต้เงื่อนไขสัญญาเพิ่มเติมในกลุ่มของค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดคำว่าค่ารักษาก็แบบค่าห้อง ค่าหมอค่าพยาบาลแล้วก็ค่ารักษาที่มันเป็นวงเงินบางคนมีเหมาจ่ายเนาะล้านหนึ่ง2 ล้าน3 ล้านหรือบางคนมีวงเงิน
ค่ะ
จำกัด10,000 20,000 30,000อันนี้เป็นกลุ่มค่ารักษาก็คือกลุ่มของค่ารักษาทั้งหมดหรือประกันอุบัติเหตุ ก็คือในมีคลิปก่อนหน้านี้เนาะได้อธิบายว่า PA คืออะไรไปแล้วก็คือเป็นกลุ่มอุบัติเหตุก็
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เกิดจากอุบัติเหตุและต้องได้รับการรักษาเนื่องจากอุบัติเหตุตัวเนี้ย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์สำหรับโรงพยาบาลที่สังกัดด้วยนะคะแล้วก็
ใช่อ่ะ ค่ะ
ในเรื่องของระยะเวลารอคอยเนาะในกลุ่มของค่ารักษาบางตัวและบางแบบหรือบางบริษัทประกันมันมีระยะเวลารอคอยในตัวมันเองไม่ว่าจะเป็น30วัน60วันหรือยาวสุดคือ120วันนะคะ90วันก็มีบ้างแล้วก็ในกลุ่มของอุบัติเหตุตัวเนี้ย คุ้มครองตั้งแต่วันที่เซ็นแบบประกันเลย
ใช่อะ
ใช่ก็คือทำวันนี้พรุ่งนี้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
คุ้มครองเลยค่ะ
ใช่พรุ่งนี้แบบว่ามิดบาทได้เลยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของ
แต่ก็ไม่มีใครอยากใช้หรอกเนาะ
FAX CLAIM ต่อไปเราก็จะมาดูขั้นตอนนะคะในเรื่องของ FAX Claim อันนี้ยกตัวอย่างกรณีของ
AA มา
AIA เนาะโรงพยาบาลที่คู่สัญญากับ
ค่ะ
AIA โรงพยาบาลที่คู่สัญญากับ AIA จริงๆมีเยอะมากโดยเฉพาะเอกชนใหญ่ๆแทบทุกโรงพยาบาลเป็นคู่สัญญาหมด
ใช่ค่ะ ใช่โบยังไม่เคยเจอที่ไม่เจอเลยที่ไม่คู่โคอ่ะพี่ใช่
ดังนั้น ใช่ ขนาดฉะเชิงเทรามีโรงพยาบาลอยู่3โรง ก็หมดเลย
โคหมดใช่อ่ะ
ใช่ ดังนั้นถ้าเกิดไม่ใช่ของบริษัท AIA ไปซื้อของที่อื่นต้องดูด้วยนะคะว่าโรงพยาบาลที่คู่สัญญามีเยอะเท่า
ค่ะ
AIA หรือเปล่า หรือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านของลูกค้าแต่ละรายเข้าได้ไหมอันนี้ต้องดูเป็นแล้วแต่แบบบริษัทประกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่1ก็คือผู้เอาประกันก็คือเหมือนคนผู้ที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งความประสงค์กับโรงพยาบาลได้เลยนะคะโดยการขั้นตอนที่2ก็คือแสดงบัตรประชาชนเนาะใบหนึ่งส่วนใหญ่คนก็มีบัตรประชาชนติดบัตรอยู่แล้วอย่างเช่นแบบปวดหัวไม่สบายอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลก็ยื่นบัตร1ใบนะคะหรือบัตรอื่นๆก็ได้ที่คล้ายบัตรประชาชนใบขับขี่หรืออะไรก็ได้นะคะที่แต่ต้องออกด้วยหน่วยงานราชการนะคะให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ค่ะ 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 ค่ะ
ขั้นที่3แพทย์อ่ะเขาก็จะเหมือนวินิจฉัยก่อนว่าเราอ่ะเป็นโรคอะไรต้องนอนโรงพยาบาลไหมต้องเป็นนอนแบบเป็นผู้ป่วยในหรือเปล่านะคะรักษาโรคนั้นรักษาได้ไหม ถ้าได้มาขั้นตอนที่4เลยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็จะตรวจสอบสถานะก่อนว่าเรามีความคุ้มครองมีแบบประกันอะไรบ้างมีวงเงินเท่าไหร่ประเด็นคือมีวงเงินเท่าไหร่มีค่าห้องเท่าไหร่นอนห้องไหนพอห้องไหนไม่พอนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะพอเราเซแบบเหมือนโอเคกับโรงพยาบาลแล้วตอบตกลงแล้วเราจะนอนห้องด้วยราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ใช่ค่ะ
เขาก็จะเข้าสู่ระบบ Smart Claim ของ AIA เลย ก็คือเป็นการ FAX Claim ในตัวใน1วันนะคะก็จะมีอย่างที่1เคยนอนอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนเจ้าหน้าที่มาแจ้งค่าใช้จ่ายทุกวันเลยวันนี้
ค่ะ
10,000 แล้ววันนี้วันถัดมา
อัปเดตอัปเดต
มันก็เป็นค่าใช้จ่ายทบยอดเนาะอะไรวะ2วัน 25,000 เลยเหรอสักพักหนึ่ง3วัน
ค่ะ ใช่
40,000 คือมันเพิ่มขึ้นเรื่อยเยอะมากมันแล้วแต่เรา
เร็วมากใช่อ่ะ
ใช่คือแล้วแต่เราด้วยสมมุติว่าเรานอนอยู่เราติดเชื้อ
ค่ะ
เพิ่มยา ยาตัวนึงก็ไม่รู้เพิ่มทีนึงเป็นหมื่นเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริงคือตอนนั้นคิดในใจเลยนะ
ยาแพง
คือนอนมีความสุขมากเพราะประกันจ่ายหมด
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีประกันน่ะคงไม่มีความสุขในการนอนโรคเลิกคงไม่หายอ่ะ
ไม่เครียดเนาะ น้ำตาไหลอ่ะ
จริงคือแบบมาแจ้งทุกวันเลยนะพี่นอนถึงขนาดวันที่5มาเกือบแบบ
ใช่ เครียดอ่ะเป็นโรคเครียดเลยอ่ะ
60,000 อ่ะ พี่แบบช็อกแล้วอ่ะทั้งที่วันที่4ที่5คือแทบจะไม่มียาอะไรให้แล้วนะให้แค่น้ำเกลืออย่างเดียวอ่ะแค่พักฟื้นน่ะยังแบบขึ้นเยอะมาก
ใช่อ่ะ แต่ค่าห้องก็อุกแล้วนะพี่หนึ่งเดี๋ยวนี้ค่าห้อง
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็มีค่าห้องเพียงพอไงเราก็จะไม่กังวล
ใช่ ค่ะ ใช่
สุดท้ายเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ AIA เนี่ยก็จะพิจารณาเรียกร้องสินไหมเนาะว่าเรามีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ก่อนเราออกจากโรงพยาบาล ซึ่งจากที่ประสบการณ์ตรงเลยนะที่ไปนอนมา
ค่ะ
พี่ออกตอนเช้าสักประมาณเที่ยง ก็คือแจ้งเขาเลย คุณหมอเขาจะแจ้งก่อนหน้านั้น1วันและคืนก่อนนั้นก็จะบอกว่าพรุ่งนี้ออกจากโรงพยาบาลได้นะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้
ค่ะ
ตัวของเรื่องของ Smart Claim หรือ FAX Claim ก็ทำงานอัตโนมัติเลย พอเราออกปุ๊บเคลมเรียบร้อย คือเร็วมาก
อืมเร็วมาก
เร็วคือแบบยังไม่เช็ดตัวเลยอะยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอะเขาบอกว่าอ๋อจัดการเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวให้เซ็นตรงนี้ก็เซ็นจบ
จริง ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่า บางเคสก็อาจจะมีต้องจ่ายเพิ่มบ้างกรณีที่ทำไว้ไม่พอ
ค่ะ
อย่างของพี่อย่างเงี้ยเป็นเหมาจ่ายอยู่แล้วมันไม่มีคำว่าไม่พอมันอยู่เหมาจ่ายจะไม่พอก็แค่ค่าห้อง
ค่ะ มันคือ
เนาะแต่ค่าห้องค่าพยาบาล
ค่ะ แต่ค่าห้องก็มีชดเชยอยู่แล้วอะ
ใช่ก็คือของพี่ทำไว้พอด้วยแหละแล้วเลือกห้องที่เราพอดีกับที่เรามีก็เลยแบบไม่กังวลนะคะ
ก็มีใช่ ค่ะ ไม่ได้กังวลใช่
ใช่ก็เลยผ่านหมด พี่ว่า AIA เคลมง่ายนะก็ไม่มีปัญหา
เข็มง่ายเร็วลูกค้าโมก็เร็วเก็บของยังไม่เสร็จเลยพี่หนึ่งพยาบาลแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เก็บของได้หมดทุกอย่างด้วย
ใช่อะ ใช่
อื
<laughs>
ม
รู้เลยว่าเรางกกับพี่หนึ่ง
เออมันก็แบบว่าเขาให้มาหมดเลยอ่ะเขาก็บอกว่าแบบเขามีกระเป๋าให้เลยนะ
แพงกว่าโรงแรมอีกนะจริงๆอ่ะค่าห้องโรงพยาบาลแพงกว่าโรงแรมจ้า
ของพี่คือเขาเก็บกระเป๋าให้พี่เลยนะคือแบบงงมากก็อาจจะแบบเป็นโรงพยาบาลเอกชนด้วยแหละแล้วเขาก็เก็บเขาบอกว่า
อ่ะ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวน้องถือกระเป๋าใบนี้กลับบ้านได้เลยนะคะแล้วในนั้นคือมีเยอะมากอ่ะ
ใช่
ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องใช้แล้วอืม
แล้วถ้าเกิดว่าใช้ โมเคยเจอแบบโรงพยาบาลที่เกิดถ้าเราใช้สิทธิ์ประกันนะพี่หนึ่งมีของแถมีแบบ ของ gift set ให้แบบพิเศษอีกอันหนึ่งด้วยอ่ะ
มี ใช่ใช่ใช่มีให้ม
ใช่ไหม แสดงีว่าการที่เราอ่ะมีประกันสุขภาพอ่ะเรานอกจากได้รับการดูแลดีแล้วอ่ะ เราได้แบบเราได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าตอนที่ไปอ่ะเขาถามคำแรกเลยนะโดยเฉพาะเอกชนมีประกันไหม
ใช่ ค่ะ
คือถ้าไม่มีก็ปล่อยเรานอนก่อนแต่
ใช่ไง
ถ้ามีปุ๊บอะเขาเข็นไปอีกห้องหนึ่งเลยนะ
เพราะเขาก็กลัวเราไม่มีตังค์จ่ายอ่ะ
ใช่
ใช่
แล้วคือเขา
กลัวเราไม่มีตังค์จ่าย
แล้วสมมติถ้าเกิดเราเป็นโรคที่หนักจริงๆที่ต้องนอนโรงพยาบาลการที่ไม่มีประกันเขาก็กังวลนะว่าเราไม่มีเราจะมีตังค์จ่ายไหมถ้าเราไม่มีเขาก็แบบ
ค่ะ
น้องกลับไปพักบ้านไหม คือจะตายแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่
ให้กลับไปพักบ้านก็ไม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออพอมีประกันปุ๊บนอนเลยนะคะเดี๋ยวลองเลือกห้องแล้วกันมีประกันของอะไรขอบัตรหน่อย
ใช่ ค่ะ
ง่ายมากแป๊บเดียวได้ขึ้นห้อง
จริงนะ
อืม
ใช่
นะคะ
มันก็อย่างเงี้ยแหละพี่หนึ่งแบบ ดูแลต่างกันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าสุดท้ายแล้ว
อ่า คำคมก่อนจากกันนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษามากี่ค่าก็ออกให้เลยนะคะ
นี
ก็เอของเรานะคะก็มี
่
เย้ AIA ของเรานะคะ ก็มี FAX CLAIM หลายที่เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะที่มีโรงพยาบาลที่เข้าอยู่ประจำนะคะและจะรู้ว่ามี FAX CLAIM ที่นี่ไหมนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย หรือว่าอยากสนใจแบบประกันสุขภาพตัวไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามเราได้เช่นเดียวกัน สอบถามได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับประกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรมธรรม์เก่าแก่ที่แบบมีมานานแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นทำด้วยสาเหตุอะไรลืมไปแล้ว หรือว่าแบบ ตอนนี้อยากจะมาอัปเดตกรมธรรม์ว่าเป็นยังไง แล้วเราความคุ้มครองเรายังครอบคลุมอยู่ไหมนะคะ ก็สามารถ inbox มาถามได้เลย เพราะเราคือ เอาไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอฝากเพจเด็กจบโทขายประกันด้วยนะคะ เพราะเราเป็นตัวแทนที่รู้ลึกและรู้จริงเสนอขายสินค้าประกันตามความต้องการของลูกค้าเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับฟังจนจบ แล้วก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ